สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยออโต้วิปช่องที่รวบรวมเรื่องราวยานยนต์ เทคโนโลยีล้ำสมัยและอาวุธยุทธภัณฑ์จากทั่วทุกมุมโลก มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Heavy Missile 2027 อาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์สงครามยุคอนาคตอย่างแท้จริง Heavy Missile 2027 คือขีปนาวุธหนักพิสัยไกลที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันขั้นสูงของศัตรู ด้วยเทคโนโลยีการนำทางขั้นสูงระบบเรดาร์ล่องหนและหัวรบขนาดใหญ่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่หลายประเทศกำลังจับตามอง ตัวมิสไซล์นี้มีความยาวประมาณ 10 เมตร น้ำหนักมากกว่า 5 ตันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Dual Stage Solid Rocket ซึ่งช่วยให้มีความเร็วสูงถึงแมค 7 หรือเกือบ 8,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถติดหัวรบได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งหัวรบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ จุดเด่นของ Heavy Missile 2027 คือความสามารถในการปรับเปลี่ยนเส้นทางขณะบินได้แบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม ทำให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถล็อกเป้าหมายใหม่ระหว่างภารกิจได้อย่างแม่นยำ โดยมีค่าความคลาดเคลื่อนจากเป้าหมายไม่เกิน 2 เมตรเท่านั้นระบบนำทางใช้ทั้ง GPS ระบบอินฟราเรดและ AI คำนวณเส้นทางที่เร็วและปลอดภัยที่สุด ในเรื่องของราคา Heavy Missile 2027 ถือเป็นอาวุธที่มีราคาสูงมาก โดยในปี 2025 ที่ผ่านมามีการเปิดเผยว่ามีมูลค่าต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ 440 ล้านบาทไทยแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกประเทศจะสามารถเข้าถึงอาวุธชนิดนี้ได้ ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือของมหาอำนาจทางทหาร เช่นสหรัฐอเมริกา รัสเซีย หรือจีนซึ่งต่างก็พัฒนาเวอร์ชั่นของตนเองจากแนวคิดของ Heavy Missile 2027 เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพของตน Heavy Missile 2027 ยังถูกออกแบบมาให้สามารถยิงได้จากหลากหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นฐานยิงภาคพื้นเรือพิฆาตหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานในทุกสภาพสนามรบ อีกทั้งยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ภายใต้สภาพอากาศที่เลวร้ายระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในยังมีการป้องกันการรบกวนสัญญาณจากศัตรูทำให้มั่นใจได้ว่าขีปนาวุธจะถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน แม้จะมีสมรรถนะที่น่าทึ่งแต่ก็ยังมีข้อถกเถียงในด้านมนุษยธรรมและการใช้งานจริงว่าการมีอาวุธที่ร้ายแรงขนาดนี้ในมือมนุษย์จะนำไปสู่การป้องกันประเทศหรือการทำลายล้างกันแน่ อย่างไรก็ตามในโลกขององค์การแข่งขันทางการทหาร เทคโนโลยีแบบนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลายประเทศแสวงหาอยู่ตลอดเวลา และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Heavy Missile 2027 หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยออโต้วิปเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวล้ำๆเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีจากทั่วโลกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ